สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรายการรู้ธรรมนำชีวิต ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกวาระหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ทางรายการได้กราบอาราธนาท่านพระครูวินัยธร วิโรจน์สิริสาโลนมัสการพระเดชพระคุณครับ
เจริญพร
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ปัจจุบันนี้เรา ในด้านการสื่อสารทั้งหลายต่างๆก็จะ มีรายงานข่าวเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมซึ่งเกี่ยวกับ ธุดงค์หรือว่าที่เราเรียกกันว่าธุดงควัตร จะมีรูปแบบต่างๆกัน ซึ่งแตกต่างกันไปโดยข้อเท็จจริงแล้ว ในหลักการของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า สอนเรื่องธุดงควัตรนั้น เราส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ทราบกันว่าพระพุทธเจ้า สอนไว้ว่าอย่างไรแล้วก็มีวิธีการปฏิบัติอย่างไรแล้วปฏิบัติไปเพื่ออะไร วันนี้ก็จะได้สนทนากราบเรียนถามท่านพระครูวินัยธรวิโรจน์สิริสาโลว่าการ ปฏิบัติธุดงควัตรเนี่ย พระพุทธเจ้า บัญญัติไว้เพื่ออะไรแล้วก็มีหลักการมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรครับ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เป็นที่เข้าใจในแวดวงของพี่น้องชาวพุทธของเราเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมซึ่งมี อยู่หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมด้วยการ นะเดิน นะยืน นอนแต่นี่คือมีข้อสงสัยในแวดวงของผู้ที่ เอ่อเป็นชาวพุทธนะอีกรุ่นหนึ่ง
ครับ
ว่าที่โยมอาจารย์ถามเมื่อสักครู่ว่าการเดินธุดงควัตรนั้นเนี่ย มันก่อให้เกิดประโยชน์กับ ใครบ้าง แล้วก็ในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านได้ วางกฎกติกา ไว้อย่างไร ประเด็นแรกที่อยากจะได้ทำความเข้าใจกับบรรดา ญาติโยมทั้งหลายว่า เรื่องของ ธุดงควัตรนั้นในความหมายตรงนี้ก็คือว่าไม่ใช่เป็นการ เดินไปเรื่อย ไอ้นี่นี่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ แต่สิ่งที่เราทำความเข้าใจกันในวันนี้ก็คือว่า ในบรรดา ธุดงควัตรเนี่ยสิบสามข้อ
ครับ
แต่ท่าน มุ่งเน้นไป ที่พระคุณเจ้า อธิษฐานจิต เดินทางไปแล้วก็ไปกำหนดพื้นที่ ของการกำหนดจิตว่า เมื่อเข้ามาอยู่ในสถานที่เงียบสงัด อาจจะเป็นป่าเป็นถ้ำ หรือเป็นชุมชนที่ห่างจากชุมชนประมาณสัก หนึ่งร้อยลูกธนู
ห้าร้อย
เอ่อห้าร้อยลูกธนูก็ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลเมตรนะห่างจากชุมชน
ก็ก็หมายความว่าการปฏิบัติธุดงควัตรเนี่ย ในหลักการที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ก็มีสิบสามประการ
เจริญพร
ในสิบสามประการนั้นไม่มีคำว่าเดินธุดงค์
เจริญพร แต่เป็นการเข้าไปให้ห่างจากชุมชน
การเดินนั่นคือการเข้าไปสู่พื้นที่ที่จะปฏิบัติ
เจริญพร เจริญพร
ไม่ใช่ตัวธุดงค์
ไม่ใช่
ครับอันนี้
นะ
ท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจว่าการเดินบางทีเราไปบอกว่าพระเดินธุดงค์หรือว่า เราไปปฏิบัติธรรมโดยการเดินธุดงค์ การเดินไม่ใช่หลักของธุดงค์ไม่มีในหลักสิบสามข้อที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แต่ว่าเพียงแต่ว่า เราเดินจากจุดนี้ เพื่อที่จะเข้าสู่พื้นที่ในที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะไปปฏิบัติ
เจริญพร
ครับแล้วก็การปฏิบัติธุดงค์นั้น พระพุทธเจ้าท่านมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการปฏิบัติ พระไม่ได้บังคับให้พระต้องปฏิบัติทุกองค์หรือว่าชาวพุทธต้องปฏิบัติทุกคน ใครสามารถปฏิบัติได้ปฏิบัติ
เจริญพร
ใครไม่สามารถปฏิบัติได้ก็ไม่เป็นไร
อ่า
ในสมัยพุทธกาลมีพระที่ปฏิบัติธุดงค์เป็นวัด ครบสิบสามข้อก็คือ พระมหากัสสปะ
ครับ
พระมหากัสสปะนี่แก่กว่าพุทธเจ้ายี่สิบปี
เจริญพร
แก่ขนาดนั้นยังปฏิบัติธุดงค์
เจริญพร
ก็พระพุทธเจ้า ตรัสกับพระมหากัสสปะว่า กัสสปะเธอไม่ต้อง เคร่งถึงขนาดนี้ก็ได้ เอาเรื่องห่มจีวรก็ห่มจีวรที่ญาติโยมถวายมาก็ได้ไม่ต้องไปเก็บผ้ามาเย็บเองมาตัดเองมาย้อมเอง
เจริญพร
ซึ่งพระมหากัสสปะก็กราบทูลว่าที่ปฏิบัตินั้นปฏิบัติเป็นตัวอย่าง เรียกว่าท่านใช้คำว่าทิฏฐานุคติเป็นตัวอย่างให้คนรุ่นหลัง ได้เข้าใจว่าการปฏิบัติธุดงค์นั้น ทำอย่างไร
เจริญพร
แต่ตัวของท่านไม่ต้องปฏิบัติธุดงค์ก็ได้เพราะท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว
เจริญพร
การปฏิบัติธุดงค์นั้นเพื่อ กำจัดกิเลสโลภะโทสะโมหะให้ลดลง มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ในความหมายนะ
เจริญพร ฮะ
ทีนี้ในในแง่ของ การไปปฏิบัติธุดงค์อย่างที่เราเป็นเห็นกันทั่วๆไปส่วนใหญ่เขาจะปฏิบัติกันยังไงครับ
ก็ใน สิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์ อาตมาขอแยกเป็นเป็นสองสองส่วน
ครับ
ส่วนแรกเนี่ยที่ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์ได้จัดให้มี พระธุดงค์ ส่งเสริมพระพุทธศาสนานี่ก็คือ มุ่งไปที่ชุมชนของชาวบ้านที่อยู่ห่างไกล
ครับ
ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของ เมืองกาญจนบุรี แล้วก็คืออยู่ในตะเข็บชายแดน ปรากฏว่าสมัยเมื่อปีก่อนโน้นมีพระอยู่ เป็นจำนวนร้อยรูปท่านอาจารย์นะ
ที่ที่ตรงไหนฮะ
ที่เมืองกาญ
ครับ
นะที่เมืองกาญเสร็จเรียบร้อยณปีนี้เนี่ย ไม่มีพระอยู่เลย
อ๋อหายไปไหนหมดเลย
ก็คงจะมีความ
โดน
เข้าใจอะไรกันบางอย่างแล้วก็ พระก็เลยต้อง จากวัดไปหมด
แยกแยกย้ายกัน
แยกย้ายกันไปหาที่อยู่ใหม่ นี่พระธุดงค์เนี่ยก็ไปเริ่มในพื้นที่ของเมืองกาญบุรีที่ศูนย์ส่งเสริมได้จัดเนี่ยนะ ปรากฏว่าพระจำนวนร้อยรูปเนี่ยผ่านหมู่บ้าน ผ่านไปแล้วเนี่ย จำเป็นจะต้องพักเพราะว่าได้เวลาที่กำหนดไว้ที่ท่านกำหนดจิตว่าเดินประมาณสัก สามสิบกิโลก็จะหยุดพัก ในจุดนั้นก็ไปเจอหมู่บ้านนี้
ครับ
พอเจอปุ๊บเนี่ยชาวบ้านร้องห่มร้องไห้ บอกว่าสมัยก่อน เจอพระอยู่ในวัดเนี่ยเป็นร้อยรูป
ครับ
พอมาณปัจจุบันนี้ไม่มีพระอยู่เลย พอมาเจอพระธุดงค์เนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้นึกย้อนไปเมื่อคราวก่อนที่เคยมีพระอยู่ในถิ่นของตัวเองเนี่ยเป็นจำนวนมาก
อืม ครับ
อาตมาก็มองว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์สองส่วนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ฉุกคิดนิดหนึ่งว่า เรื่องของพระคุณเจ้าที่ท่านได้ เสียสละเวลาในการเข้าไปเพื่อที่จะไปสำรวจตรวจตราเกี่ยวกับถิ่นฐานต่างๆของชาวพุทธเนี่ยก็ได้ไปพบเจอก็นำมาเล่าสู่กันฟังว่าเราจะหาวิธีการเนี่ยในการที่จะทำให้ชุมชนต่างๆที่อยู่ห่างไกลความเจริญเนี่ย
อืม
ได้มี พระเนี่ยไปอยู่ประจำวัดได้อย่างไร
ครับ
ก็คิดกันก็เกิดจากผลของการพระที่ท่านไปอธิษฐานจิตเดินจงกรม ในระยะเวลาประมาณห้าสิบกว่าวันอาจารย์นะ ห้าสิบกว่าวันก็ไม่ได้เดินเหมือนอย่างที่เราเห็นส่วนที่สอง
ครับ
นะอีกส่วนที่สองนี่คือเดินในเมืองใหญ่ๆซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องปลีกตัวเองไปอยู่ในสถานที่วิเวกหน่อย
ครับ
คือสงบหน่อยก็คือห่างจากชุมชนอย่างน้อยก็คือหนึ่งกิโลทำนองนั้น
ครับ
พอมาตรงนี้ก็เลยเป็นข้อเปรียบเทียบของชาวบ้านว่าอันไหนถูกอันไหน ผิดทำนองนี้ก็อาตมามองดูว่าจริงๆเราต้องการให้คนที่อยู่ใน
เออ
ห่างตัวเมืองได้เห็น ได้เข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนาเพราะว่าพอไปถึงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยท่านอาจารย์ฮะ
ครับ
เมื่อไปรวมกลุ่มเป็นหมู่บ้านเนี่ยก็ไปบอก นายกอบต
ครับ
แล้วก็ไปบอกหลวงพ่อ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอแล้วก็มีการประกาศในพื้นที่
ในพื้นที่ ครับ
แล้วก็ประกาศให้ชุมชนเนี่ยได้มารวมกลุ่มกัน แล้วก็พระได้มีโอกาสในการทำความเข้าใจชี้แจงเรื่องของธรรมก็คือได้ประโยชน์ทั้งสองส่วนนะเกิดขึ้น
อันใดก็ตามถ้าเป็นไปเพื่อลดละ
เจริญพร
กิเลส
เจริญพร
อันนั้นถือว่าถูกต้อง
เจริญพร
แต่ถ้าหากว่าอันใดเป็นไปเพื่อ แสดงกิเลสเพื่ออวดกิเลสอันนั้นถือว่า ไม่ถูกต้องอันนั้นหลักการก็เอาแค่นี้ก็น่าจะพอเรามีพื้นที่เป้าหมายอยู่แล้ว
เจริญพร เจริญพร เจริญพร
สมมติว่าอยู่วัดสนามนอก
เจริญพร
นี่คือวัดของพระเดชพระคุณทีนี้เราตั้งเป้าหมายว่า
เจริญพร
เออจะไปที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
เจริญพร
นั่นพื้นที่เป้าหมาย แล้วจะเข้าสู่เป้าหมายยังไงโดยรถยนต์ โดย รถจักรยานโดยมอเตอร์ไซค์
เจริญพร
หรือว่าโดยการเดินเท้า
เดิน
อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าสู่พื้นที่
เจริญพร
แต่การเดินเข้าสู่พื้นที่ไม่ใช่ตัว ธุดงค์
เจริญพร
ตัวธุดงค์นั้นอยู่ในพื้นที่เช่น
เจริญ
เราไปนั่งทั้งคืน
เจริญพร
ไม่นอน
เจริญพร
ฉันอาหารมื้อเดียว
เจริญพร
ห่มจีวรที่ได้จากบางสกุลอย่างเดียว
เจริญพร
อันนี้คือตัวธุดงค์
เจริญพร
ครับ
ดังนั้น พระคุณเจ้าท่านบอกว่า เมื่อเดินธุดงค์หรือไปอยู่ปฏิบัติธุดงค์เนี่ยท่านอาจารย์นะก็คือกำหนดเรื่องของผ้า
ครับ
ผ้าจีวรว่า จะไม่มีการผลัดเปลี่ยนอะไรต่างๆท่านกำหนดจิตของท่านเองอันนี้ก็มีอาจารย์นะ
ก็ ก็ผ้าผ้าสามผืนนะ
เจริญพรนะและยังต่อว่าจะฉันอาหารเนี่ยเฉพาะในบาตร
เฉพาะในบาตร
นะและก็เศษอาหารที่เหลือเนี่ยไม่สามารถที่จะรับนำมารับประทานได้ทำนองนั้นอาจารย์นะ
ก็การฉันอาหารในบาตรก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธุดงค์
เจริญพร
ข้อหนึ่งในสิบสามข้อ
นั่นนะใช่คุณ
ใช้จีวรสามผืน
เจริญพร
ตลอดปีตลอดพรรษาก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธุดงค์
เจริญพร
ข้อหนึ่งในสิบสามข้อ
เจริญพร ตอนนี้ก็คือพอเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เอ่ออย่างพระที่ที่ท่านเดินเข้าไปไปในป่า ไปเจอวัด ไปเจอโรงเรียนชุมชนต่างๆก็จะมีชาวบ้านเนี่ยนะฮะ ชาวบ้านมามานิมนต์ให้ขึ้นบนอาคารเพราะข้างนอกหนาว
ครับ
นะ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าท่านนะอยู่ในที่ตรงนี้จะปลอดภัย แล้วก็โยมเนี่ยไม่เข้าใจบอกพระและพระไม่ปฏิบัติตามก็บอกว่าพระดื้อ <laughs> เพราะว่าท่านอธิษฐานเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ในที่แจ้ง
การอยู่ในที่แจ้งการอยู่ใน
เจริญพร
ป่าช้าการอยู่ใน เรือนซึ่งเป็นที่โล่ง
ใช่
อันนี้เป็นข้อกำหนดของธุดงค์
ครับอยู่ในหลักเกณฑ์สิบสามข้อเลยจ้ะ
อยู่ในหลักเกณฑ์สิบสามข้อจะไปปฏิบัติตามโยมบอกว่าให้มานอนที่บ้านผมนี่
ใช่
อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยให้คุณโยมที่ ชมรายการนิดหนึ่งว่าการที่พระคุณเจ้าออกไป ธุดงค์อธิษฐานจิตนั้นท่านมีหลักของท่านอยู่สิบสามข้อ ในสิบสามข้อนั้นเรามีความปรารถนาดีอยากให้พระคุณเจ้าท่านได้ไปแผ่เมตตาไปนอนตามอาคารโรงเรียนหรือไปนอน ที่ที่วัดวารามต่างๆที่หลวงพ่อบางวัดที่ท่านห่วงใยว่า บนศาลานะเรียบร้อยดีมีที่หลับที่นอนได้ดีแต่พระคุณเจ้าเหล่านี้ที่เดินไปเนี่ยท่านไม่ประสงค์งั้นเพราะว่าท่านอธิษฐานไว้ในจิตว่า จะอยู่ในสถานที่ ที่ได้อธิษฐานจิตเช่น
หนาวก็ต้องหนาว
เจริญพร
ร้อนก็ต้องร้อน
เจริญพร
มรณภาพก็ต้องมรณภาพ
เจริญพร
อันนี้คือหลักการของ ธุดงควัตร
เจริญพรดังนั้นจึงมองตรงนี้ว่าวิธีได้ประโยชน์จากผู้ปฏิบัติท่านอาจารย์ฮะผู้ปฏิบัติก็คือว่าท่านได้ฝึก
ครับ
ขัดเกลากิเลสของตนเองนะจากที่มันหนาก็ให้เบาบาง
ครับ
นะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าฝึกความอดทนไปในตัวว่า สิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจังและก็ต่อเนื่องนั้นจะมีผล ในเรื่องของการนำหลักธรรมไปสู่จิตใจเนี่ยให้เกิดความมั่นคงและมั่นใจและก็สามารถที่จะ กำหนดรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้น มันผ่านไปได้แบบไหนอย่างไรท่านจะเรียนรู้ด้วยตัวของท่านเองตรงนี้จากนั้นเนี่ยพระธุดงค์ที่ท่านเดินเข้าป่านะแล้วก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนนั้นเพื่อต้องการส่วนหนึ่งก็คือตนเองได้ส่วนที่สองคือให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้หลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาอย่างน้อยไปให้กำลังใจกับบุคคลที่อยู่ห่างไกลความเจริญท่านอาจารย์นะ
ครับ ครับ ก็หมายความว่าประโยชน์ที่พระที่ปฏิบัติธุดงค์จะได้
เจริญพร
แล้วก็สองประโยชน์ที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมอนุโมทนาจะได้
เจริญพรเจริญพร
ก็ตรงกับพุทธพจน์ที่บอกว่าอัตตัญจะปรัญจะ อนุปหัจจะก็คือ
เจริญพร
การทำอะไรตัวเองก็ได้ประโยชน์ไม่เดือดร้อน
เจริญพร
คนอื่นก็ได้ประโยชน์ไม่เดือดร้อน
เจริญพร
ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
เจริญพรนั้นก็คือ ก็เรียกว่าแบ่งสรรปันส่วนเนี่ยมันลงตัวได้มันก็ขับเคลื่อนไปได้แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
อีกซีกหนึ่งเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์อีกซีกหนึ่งได้รับประโยชน์มันก็เกิดความขัดแย้งกัน
สมมติว่าท่านพระครูไป ปฏิบัติธุดงค์เตรียม ผ้าประเจียดเตรียมพระเครื่องอะไรต่ออะไรไปขาย
เจริญพร
ให้ญาติโยมอย่างนี้ ถือว่าผิดหรือถูกครับ
อันนี้นะฮะท่านอาจารย์ถ้าเกิดเรามอง ในในเรื่องของวัตถุตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าส่วนตนเองเนี่ยเอามาเพื่อตนเองจริงๆนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งนะขาดประโยชน์ไม่ได้ประโยชน์แน่นอนก็จะมีสิ่งอื่นที่ตามมาจะมีเสียงครหาต่างๆในสุดก็อยู่ไม่เป็นสุขมันก็เลยไม่เป็นธุดงค์แล้วตอนนี้
ครับ ครับ
มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายเป็นคดี
ครับ ชาวบ้านเขาไม่เรียกว่าธุดงค์เขาเรียกว่าไงไหม
ด่า
เขาลู่ดง
รู้ดด่า
ไปดงลู่ป่าลู่ไปเลย
ก็ เจริญพรก็คืออาจจะมีบางส่วนที่กระทำแบบนี้ท่านอาจารย์นะ
ครับ
อันนี้ก็อยากจะให้คุณโยมว่าอันนี้คือไม่ใช่เป็นวิถีทางในทางพระพุทธศาสนานะการที่เราได้ไปเห็นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคล นะก็ท่านอาจจะรักอาจจะชอบก็เป็นส่วนบุคคลแต่ว่าในความเป็น นะพระสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือต้องการที่จะนำหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาหรือหลัก ที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้เนี่ยไปบอกกันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราท่านทั้งหลายเนี่ยได้ศึกษาทำความเข้าใจแล้วเนี่ยว่าประโยชน์ของการเดินการไปอยู่ธุดงควัตรเนี่ยนะมันก็จะเกิดกับตนเองนะโดยเฉพาะพระคุณเจ้าที่ท่านพยายามขัดเกลากิเลสของตัวเองเนี่ยให้เบาบางแล้วก็ฝึกความอดทนให้ตนเองเพราะว่าที่ศูนย์ส่งเสริมจัดนี้ท่านอาจารย์นะก็คือว่า
ครับ ครับ
เริ่มตั้งแต่การ ปฏิบัติธรรมอยู่กับพื้นที่ปริวาสกรรม
ครับ อ่าฮะ
นะสิบวันจากนั้นก็ปล่อย เดินธุดงค์ไปประมาณร้อยได้ยี่สิบร้อยสามสิบรูปไปสิ้นสุดเนี่ยก็คือวันที่สามสิบ มกราคมจากนั้นก็จะเดินทางไปที่ประเทศอินเดีย
เดินไปประเทศอินเดีย
เจริญพรไป
เดิน
อ๋อก็นั่งเครื่องไปก่อนนะ
ขึ้นนั่งเครื่องไปก่อน
นั่งเครื่องไปก็ท่านได้อธิษฐานในกลุ่มของท่านว่า จะเดินทางไปที่สถานที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงพระธรรมเทศนาและก็ปรินิพพาน
ครับ
ตามที่ท่านได้กำหนดจิตไว้ดังนั้นเนี่ย จากวันนั้นจนถึงวันเดือนมีนาท่านอาจารย์นะไปสิ้นสุดโครงการเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็ใช้เวลาที่เนิ่นนานท่านมุ่งหวังว่าในฐานะที่ เป็นเสมือนว่าเป็นผู้ที่จะประกาศพระศาสนาอยากจะได้ไปสัมผัสถิ่นฐานของพระพุทธเจ้า
เอาอย่างนี้ได้ไหมสมมติว่าในประเทศอินเดียเนี่ยจาก พุทธคยาไปพาราณสีสองร้อยห้าสิบกิโล
เจริญพร
เราไม่ต้องเดินแล้วแล้วก็นั่งรถไปพอไปถึง พาราณสีเราก็ ลงจากรถเข้าสู่พื้นที่
เจริญพร
ปฏิบัติธุดงควัตร ไม่ต้องเดิน
เจริญพร
เพราะผมยืนยันว่าเดินนี่ไม่ใช่ธุดงค์
เจริญพร
อันนี้ตามทัศนะของผมแล้วก็ตามที่มีในพระไตรปิ พระไตรปิฎก
เจริญพร
ธุดงค์สิบสามไม่มีเดินธุดงค์
เจริญพร
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นไม่ทราบว่า ท่านที่จะไปอินเดียเนี่ยจะเดินจากพุทธคยาไปพาราณสีจากพาราณสีไป กุสินาราจากกุสินาราเดินไปลุมพินี หรือยังไงฮะมีวิธีการยังไง
อ๋อไม่ไม่ก็คือจากเมืองไทยเนี่ยท่านอาจารย์นะก็คงจะนั่ง สายการบินนะนั่งเครื่องบินไป
นั่งเครื่องบิน ไปลงพุทธคยา
นะเสร็จเรียบร้อยเมื่อไปถึงปุ๊บเนี่ยท่านจะไปกำหนดสมมติว่ายกที่ต้นโพ
ครับ
นะที่พุทธคยาแต่ท่านก็ จะบริกรรมมนต์ของพระเจ้ากำหนดในพื้นที่ว่าตั้งแต่เวลาเท่านี้จนถึงเวลาเท่านี้อยู่ในพื้นที่นั้นเอากี่วันสมมติว่าสามวัน
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องไปไหนเลย อธิษฐานจิตสวดมนต์หรือจะนั่งสมาธิหรือจะทำ
แค่ อธิษฐานจิตว่าจะไม่นอนตลอดเจ็ดวัน
เจริญพร
อันนี้ก็เป็นธุดงค์แล้ว
ธุดงค์แล้วนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยบางรูปอาจจะบอกว่าถนัดในการเดิน อาจจะเดินจงกรม
ก็เดินจงกรม
นะเดินจงกรม
ครับ
นะบางรูปอาจจะบอกเป็นความชอบในเรื่องของสมาธิ ท่านก็ชอบแบบนั้นก็ท่านก็ฝึกสมาธิ
ก็นั่ง
นะนั่ง
ก็ก็ไม่นอน
ใช่ก็ไม่นอน
คือการธุดงค์ก็อิริยาบถยืน นั่งนอน
เจริญพร ตรงนี้นะฮะก็เป็นเรื่องของธุดงค์ดังนั้นเนี่ย
ครับ
โครงการที่ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้ จัดให้มีการเดินธุดงค์ไปพบปะพี่น้องตามเขตพื้นที่ที่อยู่ชายขอบนะแล้วก็จากนั้นท่านก็ จะมุ่งไปที่ประเทศอินเดีย อย่างที่ท่านบอกว่าไอ้ที่เรียนในเรื่องของ พุทธวัตรเนี่ยที่ท่านเรียนมาเนี่ยนะฮะกับสถานที่จริงเนี่ยท่านไม่เคยไปไปไปเที่ยวดูไปเที่ยวชม
ครับ อืม
ก็อยากจะไปเห็นและกลับมาจะได้เกิดความมั่นใจว่าเราจะประกาศพระศาสนาเนี่ยอย่างไรบ้างก็เลยทางศูนย์ส่งเสริมก็บอกว่า
ครับ
อนุมัติโครงการให้ท่านได้ปฏิบัติอย่างที่ท่านประสงค์อยากจะไปที่ประเทศอินเดีย
เพราะว่าเอาเอาไว้พูดกับคราวหน้าดีกว่าตอนนี้เวลา
เจริญพร
ใกล้จะหมดแล้วขอท่านอาจารย์ได้สรุปที่เราคุยกันวันนี้ว่า ธุดงค์คืออะไรธุดงค์ทำไม ทำไมต้องธุดงค์
เจริญพร ก็ต้องขออนุโมทนาโยมอาจารย์ที่ได้ให้โอกาสในการมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ ธุดงควัตรในความหมายก็คือว่า เป็นการปฏิบัติมุ่งที่จะชำระ ขัดเกลากิเลสของตนเองให้เบาบางและก็เป็นการฝึก ความอดทนในหมู่ของพระสงฆ์ แล้วก็มุ่งไปสู่พี่น้องประชาชนที่อยู่ใน ถิ่นทุรกันดารเป็นหลักเราไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไรใครที่ไหนอย่างไรแต่เป็นการ ฉายให้พี่น้องชาวพุทธได้เห็นว่าภาพต่างๆที่เราเห็นนั้นมันมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะส่วนที่ มุ่งนะในการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังนะก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็พระสงฆ์ในอีกกลุ่มหนึ่งท่านก็อาจจะมีเอ่อเรื่องต่างๆนะที่มันเกี่ยวข้องกับองค์กรต่างๆก็สุดแท้แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไปเบียดเบียน ผู้ใดผู้หนึ่งหรือไม่ได้เบียดเบียนตนเองดังนั้นการถือธุดงควัตรนั้นก็เป็นการอธิษฐานจิตอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งตามที่ท่านอธิษฐานไว้ไม่ใช่เป็นการเดินไปเรื่อยเหมือนกับพวกบรรดากลุ่มเผ่าพันธุ์ผีตองเหลืองต่างๆที่ย้ายถิ่นฐานอยู่เป็นประจำแต่ว่าเป็นการอธิษฐานจิตของตัวเองว่าจะถือปฏิบัติเรื่องของการบริโภคหรือฉันภัตตาหารเนี่ยอยู่ในบาตรถือผ้าครองนะจำนวนกี่ผืนแล้วก็ไปอธิษฐานจิตอยู่ห่างจากชุมชนนะประมาณหนึ่งกิโลประมาณนี้ก็เป็นวิถีทาง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้วางไว้ดังนั้นก็ขอเจริญพร คุณโยมทั้งหลายได้ทำได้ทำความเข้าใจแล้วก็ถ้าเกิดพบเจอพระคุณเจ้าที่ไหนอย่างไรก็สนทนาธรรมนะจะได้รับประโยชน์ในการปฏิบัติต่อไปโยมอาจารย์เป็นอย่างนี้
ครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการรู้ธรรมนำชีวิตวันนี้เราได้คุยกันเรื่องธุดงควัตรสิบสามซึ่ง พระในประเทศไทยนิยมปฏิบัติกันการปฏิบัตินั้นเพื่อขัดเกลา ลดกิเลสจากที่มีอยู่จำนวนหนึ่งให้ลดน้อยลงเป็นการ ลดกิเลสไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลง สำหรับวันนี้รายการก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอนมัสการกราบขอบคุณท่านพระครูวินัยทรวิโรจน์
เจริญพร
สิริสาโลที่เมตตามาสนทนาธรรมในวันนี้สำหรับวันนี้ ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้